อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะออกมาแล้วนะคะคุณแม่ นางตอแหลยังไงล่ะคะ เดี๋ยวประมือหน่อยนะ สุดยอด อีสาวเซ็กซี่และหุ่นดีกันเป็นบ้า เขาเรียกกันว่านางร้าย ดูการแต่งตัวและโถทันและสมัย ไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอว26ละอก35แต่ไอ้ที่ยังว่าและลืมว่า อันสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ขนาดจะยามเดินก็ขัดขัดพองพอง ผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหลผู้ชายเห็นหุ่นบอกน้ำลายไหลบอกว่า เชฟใหญ่ น่าลอง ออกมาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ อีสาวเซ็กซี่และหุ่นดีกันเป็นบ้า เขาเรียกกันว่า นางร้าย ชะ อะชึฮะฮะอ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 อกมาแล้วนะคะคุณแม่ นางตอแหลยังไงล่ะคะ เดี๋ยวประมือหน่อยนะ สุดยอด อีสาวเซ็กซี่และหุ่นดีกันเป็นบ้า เขาเรียกกันว่านางร้าย ดูการแต่งตัวและโถทันและสมัย ไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอว26ละอก35แต่ไอ้ที่ยังว่าและลืมว่า อันสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ขนาดจะยามเดินก็ขัดขัดพองพอง ผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหลผู้ชายเห็นหุ่นบอกน้ำลายไหลบอกว่า เชฟใหญ่ น่าลอง ออกมาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
มะม่วง มันขุนศรี วันที่3 พฤษภาคม 2568 ที่บ้านแม่ราชนิยม นนทบุรี หัวเหลืองแล้วด้วย แต่มันยังไม่แก่จัดนะ แต่จะกินก็กินได้แล้ว เนี่ยมันยังไม่สุดนะ ถ้ามะม่วงแก่จัดนะ ตรงเนี้ยเนี่ยที่แหลมๆตรงเนี้ยมันจะสุด มันจะไม่มีแหลมนะ มันจะไม่มีแหลมเลยแหละถ้ามันแก่ เห็นปะเนี่ยตรงปลายๆเนี่ย มันจะแหลมๆเนี่ยอันเนี้ย ถ้าไม่มีอันนี้เมื่อไหร่อ่ะ แก่จัด อร่อยด้วย
Bé.